สวัสดีครับ ช่อง YouTube ผู้เฒ่าช่างนะครับ วันนี้เปิดเทอมวันแรกครับสำหรับครูนะครับ นักเรียนยังไม่เปิดครับ ก็ตามวิถีของครูบ้านพักนะครับ ทำอาหารกินเองตอนเย็นนะครับ อันนี้ได้วัตถุดิบมาแล้วนะครับ เราจะทำยำปลากระป๋อง ทอดไข่ใส่ผักชะอม แล้วก็ผัดผักนะครับ นะ ก่อนอื่นก็ต้องก่อไฟไว้ก่อนนะครับ เมนูแรกครับ ทอดไข่ใส่ผักชะอมนะครับ ก็หั่นนะครับ ให้เป็นชิ้นส่วนที่เราต้องการนะครับ ตอกไข่ใส่เข้าไปนะครับ ก็กินกัน 3 คนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ตามที่เราชอบเลยครับ เครื่องปรุงนะครับ ตั้งกระทะร้อนๆ นะครับ ทำกินกันแบบนี้เลยนะครับ ก่อฟืนก่อไฟแบบแมนนวลนะครับ ไม่มีไฟฟ้านะครับ เราประหยัดไฟนะครับ ช่วยชาตินะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไปครับ ให้มันสุกจนได้ที่นะครับ ก็พลิกซ้ายพลิกขวานะครับ เอาตามที่เราต้องการเลยครับ นะครับ เมื่อดูว่ามันพอดีแล้วก็จัดเลยครับ เทใส่จานที่เตรียมเอาไว้นะครับ หน้าตาออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เมนูที่ 2 นะครับ ที่เราจะทำวันนี้นะครับ ก็คือผัดผักนะครับ อันนี้เราใส่พริกกระเทียมลงไปแล้วนะครับ เครื่องปรุงก็ใส่เข้าไปตามที่เราต้องการนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ชอบแบบไหนใส่ไปเลยครับ รสชาติ หลังจากนั้นก็นำผักนะครับ ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ มาใส่เลยนะครับ แบบนี้ คนให้เข้ากันนะครับ เอาเครื่องปรุงที่อยู่ข้างล่างมาข้างบนนะครับ เพื่อให้มันเข้ารสชาตินะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้แบบนี้นะครับ เพื่อเร่งนะครับให้ผักนั้นสุกเร็วขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็นะครับ ดูว่ามันพอหรือยังนะครับ ชิมดูรสชาติ เมื่อถูกใจแล้วก็จัดการนะครับ เทลงถาด อันนี้ถาดนะครับ ไม่ใช่จานนะครับ เมนูนะครับ ต่อไปก็คือปลากระป๋องของเรานี่เองนะครับ เราจะทำการ ยำปลากระป๋องนะครับ ก็เป็นนะครับ เครื่องเคียงนะครับ อันนี้ หั่นไว้เรียบร้อยนะครับ เทปลากระป๋องลงถ้วยนะครับ ก็ยี่ห้อไหนแบบไหนชอบแบบไหนก็ซื้อตามนั้นนะครับ เครื่องเคียงใส่ลงไปนะครับ หลังจากที่เราใส่ลงไปแล้วก็เพิ่มรสชาตินะครับ ความเผ็ดด้วยพริกนะครับ จะพริกสดหรือพริกผงก็แล้วแต่ชอบนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ หน้าตาออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เมนูของเราวันนี้ 3 อย่างกิน 3 คนนะครับ ก็รสชาตินะครับ อาจจะไม่เหมือนภัตตาคาร แต่ก็เป็นรสชาติบ้านๆที่พวกเราทำกินกันเองนะครับ เมนูอาหารเย็นของครูบ้านพักนะครับ ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับ ผัดผักนะครับ แล้วก็ทอดไข่ใส่ชะอม แล้วก็เมนูสุดท้าย ยำปลากระป๋อง ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ